สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะคะ มีคนถามมาว่าเวลาเราจะวัดฮวงจุ้ยบ้านหรือจะดูฮวงจุ้ยบ้านว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งมังกรหรือตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งเสือขาวตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งหงแดงอะไรเต่าดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าจะวัดนะคะ ยืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยจะหันหน้าเข้าบ้านหรือหันออกจากบ้านดีนะคะ อันนี้เป็นปัญหาโลกแตกเลยนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือของบ้าน แล้วจะหันหน้าเข้าหรือจะหันหน้าออกดีล่ะคะ จะได้รู้ว่าตรงไหนมันควรเคลื่อนไหว ตรงไหนมันคือทิศมังกรเขียว ตรงไหนมันคือทิศเสือขาวนะคะ มาฟังซินแสนะ คุณจะได้รับความรู้แล้วหยุดโง่เง่า หยุดไอ้นี่สักที หยุดโง่เง่ากับปัญหาโลกแตกสักที บางทีแบบพูดไปพูดมาแทบจะเถียงกันตาย เดี๋ยวมาฟังคำพูดของซินแสนะคะ เวลาเรานะคะจะวิเคราะห์ในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านนะคะ อยากจะรู้ว่าตรงไหนของบ้านคือฝั่งเสือขาวนะคะ ฝั่งตรงไหนคือฝั่งมังกรเขียว ฝั่งตรงไหนจะเคลื่อนไหวนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ไปยืนอยู่ตรงรั้วบ้านนะคะ หรือจุดกึ่งกลางของบ้าน หรือตรงกลางของประตูเข้าออกบ้านนะคะ แล้วหันหน้าออกนะคะ แล้วหันหน้าออก เมื่อหันหน้าออกเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ซ้ายมือของท่านเท่านั้นคือฝั่งมังกรเขียวนะคะ และขวามือของท่านก็จะเป็นฝั่งเสือขาวทันทีนะคะ ฝั่งมังกรเขียวนะคะ เราเรียกว่าชิงหลงนะคะ ชิงหลงเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเคลื่อนที่ของดาวพฤหัสถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดา 5 ดวงดาวนะคะ ก็ได้แก่ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวเสาร์นะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีนะคะ และในจักรวาลนี้หรือในห้วงสุริยะจักรวาลนี้นะคะนะที่เราอยู่เนาะที่มีดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวธาตุไม้ และเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดดังนั้น การเคลื่อนที่ของดาวพฤหัสหรือการเคลื่อนที่นะคะของดวงดาวดวงนี้จึงมีผลกับทั้งหมดของดวงดาวนะคะนะจึงมีผลทั้งหมดของดาวนพเคราะห์ต่างๆนะคะ และโมเดลหรือโมเดลทางฮวงจุ้ยเนี่ยนะคะเขาก็ใช้ลักษณะของ 5 ดวงดาวนี้นะคะเป็นชัยภูมิหรือสิ่งที่สมมุติจากดวงดาวมายังโลกจริง จากดวงดาวมายังบ้านจริงที่เราพิจารณาเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะบ้านเราดุจโลกของเรานะคะ ดังนั้นเวลาเราหันหน้าออกปุ๊บนะคะ หันหน้าออกจากบ้านเสร็จปุ๊บนะคะ ทางซ้ายมือของเรานะคะ จะเปรียบประดุจนะคะจะเปรียบประดุจอะไร จะเปรียบประดุจนะคะทิศของชิงหลงนะคะหรือเรียกว่ามังกรเขียวเสมอค่ะ ที่มาที่ไปนะคะของการกำหนดทิศมังกรเขียวเสือขาวนะคะ เต่าดำหงแดงนะคะ ก็มาจากนะคะความสกาวของดวงดาวบนท้องฟ้านะคะ ดาวพฤหัสนะคะสกาวสุดทางทิศตะวันออกนะคะ ส่วนดาวศุกร์สกาวสุดทางทิศตะวันตกนะคะในฐานะของดาวประจำเมืองนะคะ ส่วนดาวอังคารนะคะสกาวสุดทางทิศใต้นะคะ ส่วนดาวพุธนะคะจะอยู่ใกล้ดาวเหนือนะคะเป็นดาวแห่งความหนาวเย็น และดาวแห่งการติดต่อสื่อสารเพราะเป็นธาตุน้ำนะคะ สกาวที่สุดนะคะอยู่ทางทิศเหนือนะคะ ดังนั้นนะคะเมื่อนะคะเราวิเคราะห์จากลักษณะทางชัยภูมินะคะหรือประเทศจีนนะคะเราเป็นคนจงหยวนนะคะหรือเรียกว่าคนตอนกลางของประเทศจีนเนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะทางใต้จะเป็นเขตอบอุ่นนะคะทางเหนือนะคะจะเป็นเขตหนาวเย็นนะคะโดยปกตินะคะพระอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกใช่ไหมคะแล้วก็พระอาทิตย์จะตกทางทิศตะวันตกถูกต้องไหมคะนะดังนั้นนะคะคนจีนนะคะเขาชอบไปทางทิศใต้เพราะอุดมสมบูรณ์มีแดดอบอุ่นพืชพันธุ์ธัญญาหารดีเขาจึงมักจะนิยมนะคะหันหน้าบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะเมื่อหันหน้าไปทางทิศใต้โดยปกติแล้วนะคะแขนขวาเมื่อเราหันหน้าไปทางทิศเหนือเนาะนะแขนขวาของเราเมื่อหันหน้าไปทางทิศเหนือเนี่ยนะคะนะเมื่อหันหน้าไปทางทิศเหนือเนี่ยนะ มันก็จะอยู่ทางทิศตะวันออกถูกปะมันจะอยู่ทางทิศตะวันออกแต่ถ้าเราหันไปทางทิศใต้เสร็จปุ๊บเนี่ยแขนซ้ายเราเนี่ยนะคะก็จะไปอยู่ทางทิศตะวันออกซึ่งเป็นทิศธาตุไม้นะคะธาตุไม้นะคะ ธาตุไม้คือทิศตะวันออกเพราะว่าอะไรเพราะว่าตื่นตอนเช้าดอกไม้ก็บานตามแสงอาทิตย์นะคะดังนั้นเนี่ยทิศตะวันออกจึงเป็นทิศธาตุไม้ธาตุไม้มีออร่าหรือความเรืองรองคือสีเขียวดังนั้นนะคะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าดาวพฤหัสนะคะสกาวสุดทางทิศตะวันออกดังนั้นนะคะด้านซ้ายของท่านนะคะเมื่อเทียบกับทิศทางจริงและชัยภูมิทางฮวงจุ้ยที่เราหันไปทางพลังงานอย่างคือทิศใต้นะคะดังนั้นเนี่ยตำแหน่งซ้ายมือของท่านนะคะตำแหน่งซ้ายมือของท่านจึงเป็นพลังงานทางชัยภูมิหรือสมมุตินะสมมุติโมเดลของโลกกับเบญจดาราว่าทางซ้ายมือของท่านนะคะเป็นพลังงานของมังกรเขียวเป็นพลังงานของธาตุไม้เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็มีวงโคจรเนี่ยนะคะค่อนข้างยาวนานก็ประมาณ12ปีดังนั้นการเคลื่อนที่ของดาวพฤหัส1ดวงส่งผลต่อดาวทั้ง5ดวงถ้าเปรียบบ้านเราคือโลกนะคะดังนั้นการเคลื่อนไหวของทางซ้ายมือจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สอดคล้องกับชัยภูมิทางฮวงจุ้ยตามหลักดาราศาสตร์ไม่เกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจใดๆเลยนะคะเกี่ยวข้องกับหลักพลังงานและดาราศาสตร์ทั้งสิ้นเพราะฮวงจุ้ยนะคะหรือฟงสุยเนี่ยนะคะจะเกี่ยวข้องกับนะคะ พลังงานของดาราศาสตร์บนพื้นพิภพดังนั้นนะคะเวลาคุณจะพิจารณาบ้านอาคารสุสานโรงงานใด ๆ ก็ตามมันนะคะต้องหันหน้าออกจากบ้านเสมอและทางฝั่งซ้ายของท่านควรจะมีความเคลื่อนไหวมากกว่าด้านขวาดังนั้นนะคะด้านซ้ายของท่านจึงเป็นฝั่งมังกรเขียว ส่วนด้านขวามือท่านเป็นฝั่งเสือขาวเคลื่อนที่น้อยกว่า หรือเคลื่อนไหวน้อยกว่าฝั่งซ้ายนะคะ ส่วนด้านหลังของท่านเนี่ยนะคะก็จะเป็นหลังเป็นฝั่งที่เรียกว่าเต่าดำหรือเนินอุปถัมภ์ควรจะมีความสูงเป็นขุนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนทางด้านหน้าก็คือตำแหน่งของดาวอังคารหรือจูเช่หงนภาไฟ ส่วนตัวดาวเสาร์เองนะคะก็คือตำแหน่งที่ตรงกับโลกนั่นก็คือดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์ก็เปรียบประดุจธาตุดินหรือเป็นตัวแทนที่สะท้อนถึงโลกของเรานั่นเอง ดังนั้นนะคะชัยภูมิทางฮวงจุ้ยที่ศึกษาง่ายๆ คือแบบนี้ ดังนั้นเวลาวิเคราะห์พิจารณาทางฮวงจุ้ยนะคะ เราต้องตื่นรู้ไม่โง่และไม่โดนซินแสหลอกนะคะ ถึงแม้ซินแสจะเป็นซินแสเอง ก็จะให้ความรู้แบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้ทุกคนเอาไปใช้งานได้ง่าย แล้วก็ตอบโจทย์ตัวคุณนะคะ ใครที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วแหละ แต่นะคะความรู้ตรงนี้ให้แบบฟรีๆแล้วคุณเอาไปปรับใช้มีเงินก็ค่อยมาปรึกษากันดีไหมคะ เอาแบบนี้เนาะแล้วใครมีคำถามอะไรเกี่ยวข้องกับโงเห้งฮวงจุ้ยปาจื่อโหราศาสตร์จีน คุณเม้นเข้ามาเพราะการเม้นของคุณจะทำให้ แฟนคลับนะคะ ได้ความรู้จากพวกเราไปด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ